สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะหลังจากเรา เคลียร์พื้นชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชักล่องน้ำแล้วครับแต่งทางเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาประเดิม คันแรกครับว่าจะขึ้นบ่อไหวไหม คันแรกที่ขอลองเลยคือเจ้าม้าขาวครับคันนี้ฮะ จะขอลองก่อนว่างั้นได้เดี๋ยวจัดให้ครับ อ่ะเดี๋ยวดูสภาพทางขึ้นครับ เนียนกริบเลยฮะ สวยฮะแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ แต่ความลาดความเอียงนี่ สมครับ เหมาะสมกับบ่อขนาดนี้ครับนี่พื้นที่ลาดเอียงทำทางลงมาฮะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาประเดิมคันแรกเลยนะฮะ จะหมู่หรือจะจ่าหรือจะผู้หมวด เดี๋ยวเรามาติดตามกันโดยม้าขาวคันแรกครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะนี่ เรา ป้องกันน้ำซึม มาพื้นที่ที่หกล้อจอดครับไม่ให้เข้ามาครับบล็อกน้ำมาเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างก็ชักล่องเรียบร้อยแล้ว มันจะไหล แล้วไปบรรจบอยู่ที่ เครื่องสูบน้ำตรงนู้นครับฝั่งนู้นฮะเนี่ยน้ำจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นแหละมันจะไม่มา อยู่บริเวณพื้นที่หกล้อกับเจ้าก้านยาวยืนอยู่ฮะ เดี๋ยวลองดูครับคันแรก อ่ะก่อนอื่นต้องย่ำก่อนนะ ย่ำก่อนใส่สัก 2-3 ตักย่ำดูก่อนฮะ อ้าว สุดยอดอ่ะ เที่ยวแรกก็ธรรมดาครับ <laughs> ไอเที่ยวต่อไปดิจะอยู่หรือเปล่านี่ครับเราย่ำด้วยรถเปล่าเราย่ำด้วยใส่ดินสัก 2-3 มุงกีแล้วก็ลองย่ำดูครับบดอัดพูดง่ายๆคือบดอัดครับ เดี๋ยวหัวหน้าแม็ก ยังไม่ไปไหนครับ เดี๋ยวผมจะให้ประจำการอยู่ที่ บ่อก่อนสัก รอบสองรอบก่อน เฝ้าระวังบ่อไว้ก่อนครับ ตรงไหนไม่ดีให้ปรับก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปฮะ นี่หัวหน้าแม็กคอยปรับทางครับเห็นแล้วรอยยุบตรงไหนเกิดขึ้นมั่งมองเห็นฮะ ดินชั้นล่างก็ถือว่าสวยอยู่นะ ถ้าแห้งนี่สวยเลยจะล้วน อ่ะลองดูครับเที่ยวแรกครับ มาแล้วครับ ลองดูครับอ่ะ ขึ้นจากบ่อไหวไหม โอ้สบายครับไปแล้วครับแบบเบิร์ดเบิร์ดครับสบายสบาย อ่ะขึ้นบ่อไปเรียบร้อยแล้วครับแรกอย่าให้ดูอีกสักคันสองคันครับ อ่ะคันที่สองครับคันที่สองตักใส่เรียบร้อยแล้ว เบอร์สองครับเบอร์สอง ปีเตอร์สายหลอนครับเป็นผู้ขับ โอ้โหนี่มาเกียร์หนึ่งเลยไม่พุ่งเหมือนม้าขาวเลย จะขอย่องย่องไปไง นี่ฮะ จะขอไปเรื่อยๆเนิบๆครับคันนี้ สบายครับสบายครับ ถือว่าการแต่งผ่านการแต่งทางผ่านครับ ผ่านครับไม่มีปัญหา ถึงน้ำจะซึม มาก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราทำการบล็อกน้ำไว้หมดเรียบร้อยแล้วนี่ชักร่องไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้ ดินตัวที่เราจะเจาะไส้ขุดออกเนี่ย นับวันก็แห้งไปเรื่อยแห้งไปหน้าไปเรื่อยครับเพราะว่าจะไม่มีน้ำซึมเข้ามาแล้วนะน้ำจะไหล ซึมมาก็ไหลไปซึมมาก็ไหลไปไม่มีเข้ามาซึมในที่ขุดแล้ว อ่ะคันนี้ก็ ถอยมารอเลยถอยมารอเลยฮะพื้นที่กว้างๆครับไม่จำเป็นจะต้องจอดรอข้างบนข้างล่างก็มีที่ให้จอดครับ อ่ะคันนี้คันที่สามเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคันหนึ่งครับ ถ้าคันนี้อยู่ก็คืออยู่แล้วครับไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ทางนะ อ่ะมาแล้วครับนี่สอนทีมงานเราอีกคนหนึ่ง เก่งสายหลอนครับ ค่อยๆเหยียบค่อยๆเบิ้ลขึ้นไปนะ อ่ะ ผ่านไปด้วยดีครับโอ้ ไม่มี ต้องมาดันท้ายครับ ผ่านครับโอ้โหใช้ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ